สวัสดีสวัสดีสวีดัตครับมือนี่สิพามามึงวิธีการลับใบกบนะครับ ใบกบนะครับกบสามนิ้วกบไซส์ไม่ครับนี่ครับ นี่ฮะเราสามารถเฮ็ดเองได้โดยตนเองครับ วิธีการลับก็บ่ได้ยากครับ เพียงแต่เรามีอย่างนี่อันนี้คืออย่างครับนี่
หินกับหิน
หินอ๋ออ๋อพูดภาษากลางเนาะนี่หินนะ
หินครับหิน
ไอตัวนี้มันเป็นตัวอะไรของมันมาจากไหนฮะ
อ๋อตัวนี้ตั้งจากกบครับ
อ๋อตัวตั้งฉากกบ
ครับผม
คือมันมาอยู่ในกบมันหรือว่าเราเรา
มัน มันแถมมาอยู่แล้วครับ
อ๋อมันแถมมาอยู่แล้ว
ครับผม
อ๋อนี่วิธีการรับก็คือเรารับได้ง่ายตัวเหล็กใบกบนี่มันเป็นเหล็กอะไรฮะ
เหล็กอะไรครับ
เห็นบางคนเขาไปต้องไปรับที่ในร้านเนี้ย
อ๋อมันอันนั้นมันมันมันอันที่รับในร้านเพราะว่ามันเป็นกบใหญ่ครับ
อ๋อกบใหญ่
กบสิบสองนิ้ว
กบสิบสองนี่ต้องใช้ไปไปรับที่ในร้านใช่ไหมแต่ใบมีดมันจะเป็นเหล็กตัวเดียวกันไหม
ไปที่ร้าน เหล็กมันมี มันมันมันคนละมันคนละตัวกันครับ
คนละตัวเนาะ
ครับผม
อืม อันนี้การรับก็ก็คือใช้ตัวตั้งฉากที่เขาแถมมาให้นี่เรา
ครับผม
ตัวตัวนี้ตัวตัวตั้งฉากตัวนี้มันจะเข้าไปอยู่ในเครื่องไหม
ไม่ไม่ครับ
ไม่อ๋อ
เดี๋ยวพอรับเสร็จแล้วก็มาใส่ตรงนี้ใส่
อ๋อ
ตัวจับแล้วก็เอาไปใส่ในเครื่อง
อ๋อ อ๋อ คือคือไอ้ตัวนี้คือเขาเอาไว้สำหรับให้เราเนี่ยมา
ตั้งตั้ง
มาตั้ง
ตั้งตั้งอันนี้ตั้งตั้งใบกบ
อ๋อ
ปั๊บพอพอใบใส่ใบกบแบบนี้
อืม
มันจะมันมีตัวอย่าง
อืมอืม
ตัวอย่าง
นี่ครับเทคนิคเล็กๆน้อยๆเอาไปเฮ็ดได้ครับ
ตัวอย่างอย่างนี้นะตัวอย่างอยู่อย่างนี้อยู่อย่างนี้นะครับอยู่อย่างนี้อยู่อย่างนี้นะ
นี่เนี่ยอ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อนี่นี่อ๋อนี่ฮะ
อยู่อย่างนี้อยู่อย่างนี้แล้วก็
เออ
ชิดๆเลยนะสมมติว่านี่มันรับเสร็จแล้วครับผม
อืม ครับครับ
แล้วเสร็จแล้วก็ตั้งไว้อย่างนี้ให้มันชิดเลยครับชิดชิด
ครับ ครับ
ชิดแล้วก็ เอานี้ไป ทาบไว้อย่างนี้ครับผม
อ่า อ่าครับ
แล้วก็เอาน็อตน็อตเนี่ยครับน็อตใส่แล้วก็ขันครับ
อ๋อ
ให้สองตัวจุดพอเสร็จเสร็จแล้วก็เอามาใส่ที่เดิมครับ
อ๋อ
ใส่ที่เดิมครับ
อืม
ครับผม
อืมอ่า พอสิเข้าใจไปครับพี่น้อง พอจะเข้าใจยังครับ นะครับนี่ แล้วก็ พูดถึงว่าการรับใบมีดกบนี่เรามีตัวตั้งฉากไว้รอแล้วก็เราก็ไม่ต้องไปจับองศาเองใช่ไหม
ใช่ครับรับแค่ข้างเดียวนะครับข้างนี้รับไม่ได้
อ๋อนึกว่ารับสองข้าง
รับรับข้างเดียวครับ
อ๋อนี่เพิ่งรู้นะครับเห็นไหมครับถ้าเราไม่มาถามช่างเราก็ไม่รู้เลยว่าวิธีการรับใบมีดกบเนี่ย มันก็ไม่ใช่เหมือน การรับมีดนะเราจะรับแค่ข้างเดียว นี่ฮะ นี่ครับคืองานไม้เราจะเอาเศษไม้เอาเศษเนี่ยมาทำนี่ฮะ เนี่ยโต๊ะไม้นี่โต๊ะไม้นี่ครับช่างเขาก็จะ ผู้ใดสนใจ ก็ อ่ะตอนนี้ช่างเขายังไม่ไม่ยังไม่รับงานในด้านเฟอร์นิเจอร์ <laughs> นะครับหรือว่าใครสนใจเฟอร์นิเจอร์ โต๊ะกินข้าวแบบนี้ก็ คอมเมนต์มาส่วนคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยครับนะครับเดี๋ยวผมจะติดต่อช่างอุ้มบุญให้ นะครับ รับทำตัวกี่บาทก็แล้วแต่เราไปคุยกันนะเดี๋ยว ก็ทักมาเดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรไปคุยนะครับ ใครสนใจก็นี่ครับ ไม้มาทำโต๊ะกินข้าวนะครับเศษไม้เศษอะไรก็เอามาทำได้ช่างเขา สรรสร้างให้ได้อยู่แล้วนะครับนี่เห็นไหมนี่ครับเอาเรามาเข้าเรื่องทีนี้ เราก็รับโดยหน้าหินเป็นหน้าหินหินหยาบใช่ไหม
หินหยาบก่อนครับหินหยาบก่อนแล้วก็มามาหินละเอียด
อ๋อ ลง หินละเอียดโอ้โห นี่นะครับถ้าเรา
หินหินเอ่อหินนี่ต้องเรียบนะครับ
อืมอืม
หินถ้าไม่เรียบ
อืมอืม
รับไม่ได้ครับ
อืม ถ้าเกิดมีคนเอามีดมาขีดหน้าหินอย่างนี้โกรธไหมฮะ
โกรธครับโกรธ
เออเห็นไหมนี่แหละครับประเภทช่างเขาจะ เวลาผมเหมือนกันครับใครมายืมหินรับมีด ผมก็ไม่อยากให้นั่นไม่ใช่ว่าเราขี้เหนียวหรอกครับคือเวลาเขาไปคนบางคนเอาไปทำมันก็คือ ไปรับไปรับหินเราโดยที่ว่าเป็นร่อง นี่เราจะมารับมีดของเรามันก็กินไม่เสมอมันเสียครับผมนะครับ อ่านี่นะครับ วิธีการรับ ใบมีดกบนะครับกบสามนิ้วนะครับพี่น้อง นะครับ ขั้นต้นที่การตั้งใบมีดช่างก็ นะครับให้ช่างก็ให้คำแนะนำไปแล้วนะครับการถอนยังไงนั้นเดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีหนึ่ง ตอนนี้ช่าง รับไปก่อนนะครับ นะครับเป็นกบมาจิต้านะครับ นะครับโดยช่างอุ้มบุญนะครับ นี่ครับ งานช่างงานเติมอ่า งานต่อเติมบ้านหรือว่าซ่อมบ้าน ซ่อมหลังคาติดตั้ง อ่า พัดลมดูดอากาศ ในครัวหรือว่า ต่อเติมอาคารบ้าน ติดต่อได้ครับอุ้มบุญรับงานได้โซนนะครับโซนโซนแถว นราธิวาสแถวพัทลุงแถวหาดใหญ่แถวยะลาปัตตานีนะครับ พี่เขารับงานนี้ได้นะครับใครสนใจก็ ติดต่อมาได้นะครับคอมเมนต์ใต้คลิปแล้วก็เดี๋ยวผมให้เบอร์โทรไปอีกทีหนึ่งนะครับ <coughs> ราคาเป็นกันเองครับไม่แพงนะครับเพราะว่าช่างเขาจะกินโซนนราธิวาสเนี่ยชื่อเสียงดีครับชื่อเสียงดังราคาเป็นมิตรนะครับ ก็นะครับติดติดต่อมาได้เลยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่จะ ต่อเติมบ้านหรือซ่อมบ้านหลังคารั่วหลังคาพัง หรือว่า วางระบบโครงอ่าระบบท่อประปา คือทุกอย่างครับเบ็ดเตล็ดทีเดียวนะครับ งานเฟอร์นิเจอร์ก็รับนะครับซ่อมทำโต๊ะทำเตียงนอนได้หมดนะครับ คมยังช่าง
ยังยัง
นิดนึง แล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันคมไม่คม
ก็
ใช้สัมผัสตรงไหนฮะ
สัมผัสสัมผัสสัมผัสมือครับ
อืม
พอจับแล้วมันจะคมเหมือนกับมีดนะครับ
บางคนเขาจะเอาเล็บนะ
ครับผม
เล็บมาขูดหลังเล็บมาขูดว่า อืม เอานะครับ เดี๋ยว อ่านะครับ เอานะครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไป